กล่องข้าวน้อยฆ่าแม่ ในอดีต ที่หมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งในภาคอีสานของประเทศไทย มีครอบครัวชาวนาอาศัยอยู่ด้วยกันเป็นอย่างดี ประกอบด้วยแม่และลูกชายชื่อทอง ทองเป็นคนขยันขันแข็ง เขาทำงานหนักเพื่อหาเลี้ยงชีพและดูแลแม่ของเขา วันหนึ่ง ทองออกไปทำงานในนาแต่เช้าตรู่ เขาทำงานอย่างไม่หยุดหย่อนตั้งแต่พระอาทิตย์ขึ้นจนสาย เขาทั้งเหนื่อยทั้งหิว แต่แม่ของเขาก็ยังไม่มาส่งข้าวสักที ทองเริ่มหิวโหยและเหนื่อยล้า เริ่มหงุดหงิดและรู้สึกโกรธแม่ของเขา เมื่อแม่ของทองมาถึง เธอรีบนำกล่องข้าวใบเล็กๆ ที่มีข้าวและกับข้าวเพียงเล็กน้อยติดมาด้วยให้ลูกชาย เพราะครอบครัวของพวกเขาเป็นคนยากจน และข้าวในบ้านมีไม่มากพอ ทองเห็นกล่องข้าวใบเล็กๆนั้นแล้วเกิดความไม่พอใจอย่างมาก เขารู้สึกว่าแม่ไม่ได้ให้ความสำคัญกับเขา และไม่เข้าใจความยากลำบากที่เขาต้องเผชิญในทุ่งนา ว่ามันเหน็ดเหนื่อยแค่ไหน ด้วยความโกรธและอารมณ์ชั่ววูบ ทองคว้าได้ท่อนแอก ฟาดไปที่แม่อย่างรุนแรงโดยไม่ได้ตั้งใจ ทำให้แม่ล้มลงเสียชีวิตทันที กว่าทองจะรู้ว่าเขาได้ทำอะไรลงไป ก็สายเสียแล้ว เขาตระหนักถึงสิ่งที่เขาได้กระทำลงไป ความสำนึกผิดท่วมท้นเข้ามาในใจ ทองร่ำไห้ด้วยความเศร้าโศกเสียใจ รู้ตัวว่าตนได้กระทำสิ่งที่เลวร้ายที่สุดในชีวิตลงไปแล้ว จากนั้น ทองตัดสินใจบวชเป็นพระ เพื่อไถ่บาปที่เขาได้กระทำลงไป เขาใช้ชีวิตที่เหลือกระทำคุณงามความดี คอยช่วยเหลือผู้คนที่มีทุกข์เดือดร้อน เพื่อชดใช้ความผิดพลาดในอดีตของเขา ที่มันไม่น่าจะเกิดขึ้นเลย นิทานเรื่องกล่องข้าวน้อยฆ่าแม่ เป็นหนึ่งในนิทานพื้นบ้านไทยที่เน้นเรื่องการรู้สึกผิดชอบชั่วดี การควบคุมอารมณ์ และการเคารพผู้ให้กำเนิด